สวัสดีนะคะ วันนี้แวะมาทักทายเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ เมื่อวานไม่ได้นำเสนอผ้าให้เพื่อนๆได้ชมพอดี มีภารกิจหลายอย่างนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็ค่ำมากก็เลยไม่ได้นำเสนอผ้าให้เพื่อนๆชมนะคะ วันนี้นำผ้าพันคอไหมมัดหมี่ทอเป็นลักษณะของผ้าสมปักปูมานะคะ มานำเสนอเพื่อนๆเป็นช่วงโปรโมชั่นอยู่นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะอยากจะได้เป็นของขวัญให้กับ คนที่รักคนที่เมตตาคนที่ชอบนะคะ ผืนที่หนึ่ง ผืนที่หนึ่งโดยภาพรวมจะเป็นสี ตามคลิปเลยนะคะ อันนี้กลมสปือนะคะสปือ มะเฟืองนะคะตรงนี้คือสปือ มะเฟืองภาษาเขมรจะเรียกว่าสปืออันนี้เป็นผืนที่หนึ่งนะคะ ลายนี้สีนี้มีสองผืน ผืนนี้ทอ6ตะกอลาย ดอกพิกุลนะคะ ค่ะตัวลายจะเป็นลักษณะนี้ ผ้านุ่มมากนะคะ ซักรีดพร้อมใช้งานค่ะ ซักแล้วก็ล็อกสี เอามานำเสนอเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ950 บาท ลายนี้สีนี้มี2ผืนนะคะ ผืนที่1ผ้าพันคอจะราคาเดียวนะคะ950 บาททุกผืน ผืนที่2จะเป็น ลายนกยูง ลายนกยูง น่ารักมากค่ะ อันนี้6ตะกอลายเม็ดพริกไทยนะคะ อันนี้เป็นผืนที่2นกยูงก็มี2ผืนนะคะ เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้ทรงนกยูงสวยน่ารักค่ะ สีจริงตามคลิปเลยนะคะ เส้นยืนสีม่วงส่วนเส้นพุ่งจะเหลือบสะท้อนเขียวๆนะคะ ผืนที่3ก็เป็นลายนกยูง เหมือนกันนะคะ อันนี้ผืนที่3 950 บาทนะคะ ขนาดหน้าผ้า35 เซนผืนยาว2 เมตรนะคะ ทุกผืนยาว2 เมตรนะคะหน้าผ้า35 เซน เท่ากันทุกผืนนะคะ บางผืนอาจจะยาวกว่า2 เมตรหรือบางผืนอาจจะสั้นกว่า2 เมตรเล็กน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นลายช้างผืนที่4สีจะออกโทนแสดๆลักษณะนี้นะคะ สีจริงตามคลิปเลยนะคะเพื่อนๆช้างก็ทรงน่ารักมากนะคะอันนี้6ตะกอลาย ลูกแก้วนะคะ6ตะกอลายลูกแก้วผืนนี้เป็นผืนที่4นะคะ6ตะกอลายลูกแก้วนะคะ หน้าผ้า35เซนผืนยาว2เมตรนะคะ ผืนที่5เป็นนกยูง คนละเจ้ากับผืนนกยูงเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้6ตะกอลาย ดอกพิกุลนะคะ ผ้าสวย ทอแน่นทอเรียบร้อยนะคะ ผ้าพันคอผืนละ950 บาทนะคะราคาโปรโมชั่น ผืนที่6เป็นลายดอกพิกุลนะคะ อันนี้6ตะกอลายลูกแก้ว อันนี้เป็นผืนที่6นะคะ หน้าผ้า35เซน ผืนยาว2เมตรนะคะ ผืนที่7อันนี้เป็นลายช้างนะคะ อันนี้6ตะกอลายเม็ดพริกไทย ผืนที่7นะคะ ผืนที่8อันนี้ก็เป็นลายช้างแต่ว่า สีของช้างจะเป็น คนละโทนนะคะผืนที่8อันนี้สีจะอ่อนกว่า ผืนที่7นะคะ ผืนที่7จะเป็นช้างสีนี้ อันนี้ผืนที่8เนี่ยค่ะ สีผ้าจะต่างกัน แล้วก็ช่วงขอบข้างสังเวียนผ้าเนี่ย ผืนที่8จะเป็นลาย เชิงเทียนดอกพิกุลนะคะส่วนตรงนี้จะเป็นเชิงเทียนดอกพิกุลเช่นเดียวกันแต่ว่าคนละทรงนะคะ ผืนสุดท้ายที่จะนำเสนอเพื่อนๆในราคาโปรโมชั่นวันนี้คลิปนี้นะคะ เป็นผ้าปูม ไหมบ้านทอ3ตะกอลายลูกแก้ว ผืน ยาว2เมตร65เซน ลายลูกแก้วแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านช่วงที่เป็นหน้านางนะคะ ลายผ้าจะเป็นลายนี้ เป็นลายลักษณะนี้นะคะ ผ้านุ่มสวยมากไหมพันธุ์พื้นบ้าน ทอแซมด้วยหางกระรอกนะคะ ผ้าจะเงาสวยเหลือบเงาสวย ทอสามตะกอลาย โคมนะคะสามตะกอโคม ตังกอใบเจียนโกมนะคะ จะมีลายลูกแก้วเล็กๆบนผืนผ้า สอดด้วยกระเนียวเพิ่มความแข็งแรงให้ผ้า เพิ่มความเหลือบเงาให้ผ้านะคะ 1 เมตรคูณ2 เมตร65 เซน ราคาพิเศษสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ เนี่ยค่ะสีจริงของผ้าตามคลิปช่วงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ 3,350 บาท ผืนยาวมากนุ่งชายหน้านางชายพกได้เลยนะคะ 3,350 บาท สีจริงของผ้าตามคลิปช่วงนี้นะคะ เชิงผ้าจะเป็นลักษณะนี้สวยงามนะคะ ถูกใจทักทายกันมานะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ